สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะผลฮานอยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาดูผลฮานอยกันสักหน่อยนะคะ พิเศษนะคะ ออกกันที่6 4 5นะคะข้างล่าง93นะคะ อ่ะมาดูในชุดวิ่งพิเศษกันก่อนเนาะ เห็นอยู่นะคะ ชุดวิ่งพิเศษนะคะ ชุดวิ่งพิเศษมาตรงนี้กันก่อนเนาะ ชุดวิ่งพิเศษแอดให้วิ่ง7กับ9นะคะ เด่น7รอง9เราเข้ากันที่ชุด9นะคะ วินกันไปนะคะ เนาะในชุดนี้ นะคะ ในชุด9นะคะ ของแอดนะคะมีที่94 95 96 97ออก93นะคะ ก็ เฉียดกันไป1แต้มนะคะกับ VIP นะกับพิเศษนะคะ เนาะ ก็ขออภัยนะคะ อ่ะมาดูกันในชุดนี้เนาะ ขยับหน้าจอนิดนึง อ่ะมาดูในชุดปกตินะคะ ปกติออกกันที่8 4 2ข้างล่าง47นะคะ อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะว่า ในชุดวิ่งเด่นนะคะ ของปกตินะคะ แอดให้วิ่งเด่น7รอง4เนี่ยนะคะ เราเข้าในชุดนี้กันเลยนะคะ ชุดวินของเราเข้าหมดเลยนะคะ วิ่งเด่นรองนะคะ7กับ4 5ไม่มานะคะ และแอดก็ให้เพื่อนๆที่75 74นะคะแอดบอกให้เพื่อนๆกันไว้เนาะ เห็นไหมคะที่เขียนคำว่ากันนะคะ เราเข้าในชุดนี้กันนะคะชุดกัน เพราะแอดบอกว่ามันเป็นตัวเดิมนะคะอาจจะมีสิทธิ์มานะคะ แอดเลยให้เพื่อนๆ กันเอาไว้นะคะ แอดก็เน้นอยู่ที่75 76มาเข้าในชุดกันนะคะก็คือ7447นะคะ อ่ะนะคะ เข้าในชุดกันนะคะก็คือ7447นะคะ มาตัวเดิมเนาะ <laughs> ปกติมาตัวเดิมนะคะ เมื่อวานก็ออกกันที่4774เนาะวันนี้ก็มา4774นะคะ เป็นอย่างที่แอดคิดไว้เลยนะคะที่แอดบอกให้เพื่อนๆเด่น7รอง4แอดบอกให้เพื่อนๆกันไว้นะตัวนี้นะคะ มาดู VIP นะคะ7 6 2ข้างล่าง35นะคะ อ่ะ ในชุด12ชุดไม่มานะคะ มาในชุดเพิ่มนะคะ ในชุดเพิ่มแอดให้เพื่อนๆที่28 27 46 65 26และ08นะคะ และที่เราเลือกกันไว้เลือกกันอยู่ที่28กับ46และ08นะคะ แอดไม่ได้เลือกชุดนี้เนาะให้26นะคะ เนาะไม่ได้เลือกชุดนี้ให้เนาะก็ขออภัยนะคะ มาเข้าในชุด VIP 62นะคะ เนาะ ก็ผิดหวังกันนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่ว่ากันนะคะ เนาะ ผิดหวังกันนิดนึงตรงที่ว่าเราไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันอยู่ใน โซนเลขที่เราเลือกไว้อยู่นะคะ อ่ะส่วนในชุดวิ่งนะคะ แอดให้เลือก9กับ2กับ7 2แอดไม่ได้เลือกให้เนาะแต่มันอยู่ในนี้นะคะ9ไม่มานะคะ7ไปอยู่หลักร้อยเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้หรือเปล่านะเวลาเล่นวิ่งเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้เล่นวิ่งชุด7แล้วไปออก3ตัวหน้าไม่ทราบว่า มันติดไหมนะแอดก็ไม่เข้าใจเนาะ แอดก็ไม่เคยเล่น วิ่ง3ตัวเนาะก็ไม่รู้ว่า วิ่ง เขา นับตัวที่เท่าไหร่เนาะ ไม่รู้นับหลักร้อยด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ไปเข้าในหลักร้อยเนาะ ก็ ชุด2ก็มานะคะ แต่เราไม่ได้เลือกไว้นะคะ เนาะมาเข้าในชุดที่แอดเขียนเพิ่ม แอดก็ติ๊กไม่หมดนะคะแอดคิดว่ามันจะมาโซน9แอดก็เลยเลือกที่9495ไปออก93เนาะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆมา คุยยาวแล้วเรามาเริ่มงวดใหม่กันเลยนะคะ อ่ะในวันที่12กันเนาะ12พฤศจิกาเอาสมุดหมดอันนี้นะคะ เนาะ 3นอยในชุดเดียวนะคะ มาเดี๋ยวแอดจะเขียนขอเขียนอนุญาตเขียนวิ่งกันก่อนเนาะ วิ่งพิเศษนะคะขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ วิ่งปกติ วิ่ง VIP นะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันในชุดนี้นะคะว่า ใช้เลขอะไรนะคะ5บวก6นะคะชุดนี้ อาจจะใช้เลขนี้นะคะ5บวก6 5บวก6เท่ากับ11นะคะ เนาะ11 12 13นะคะ13บวกกับ5นะคะจะได้เป็น8 9 0 1นะคะ วันนี้คงจะเปลี่ยน แนวทางกันนะคะ คงจะไม่มาเลขตัวเดิมๆกันแล้วนะ งวดนี้นะคะ เลขชุดเดิมๆจะหายไปนะคะ มา จับในชุดคู่กันก่อนเลยเนาะ เราจะเริ่มชุดที่1นะ18นะคะ19 10 11นะคะ มาชุดที่2นะคะ28 29 20 21นะคะ ชุดที่3นะ38 39 30และ31นะคะ จะเห็นได้ว่า7หายนะคะ4หายนะคะ ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่9 3 2 1 0นะคะจะเหลืออยู่ชุดนี้กัน เดี๋ยวแอดจะขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะว่าเราจะวิ่งกันในชุดไหนเนาะ ในชุดพิเศษนะคะที่เราจะวิ่งกันในชุดนี้นะ ในชุดพิเศษนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ในชุดพิเศษนะคะ ในชุดวิ่ง ชุดแรกที่เราจะวิ่งกันนะคะจะวิ่งกันอยู่ที่5 6 7นะคะ ในชุดนี้จะติดอยู่ที่5ที่6ที่7นะ ส่วนปกตินะคะจะติดกันอยู่ที่ เป็นไปได้ไหม ชุดที่ปกตินะคะ ชุดเขาจะออกกันอยู่ที่42เนาะแล้วก็47นะคะ42 47ในชุดนี้4ของเราไม่อยู่นะคะเพื่อนๆ4ไม่มานะคะชุดนี้4ไม่มาแอดขอเอาที่1 2 3นะคะ ชุดนี้จะติดกันอยู่ที่1 2 3นะ ทำไมถึงเลือกที่ชุด1 2 3เพราะว่า มันน่าจะมานะคะในชุดนี้ แอดอยากให้เพื่อนๆติดศูนย์ไว้เผื่อนะคะ เนาะเหมือนจะมีศูนย์มาด้วยในชุดนี้นะ อ่ะมาดู VIP นะคะ แอดขอกันอยู่ที่2 3 4นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในชุด VIP เนาะ จะติดกันอยู่ที่2 3 4นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดเพิ่มกันนะคะ ไม่น่าจะมาแล้วนะคะ4774เนาะ แอดคิดว่าน่าจะหาอยู่นิดนึงนะคะ อ่ะ ทำไมไม่เลือก9เลย ใช่ไหมคะ9ไม่อยู่หรออยู่นะคะแต่ว่าแอดไม่ได้เขียนไปเนาะ แต่ว่าในโซนนี้มันน่าจะมากันอยู่ที่ลักษณะ5 6 7 2 3 4นะคะ1 2 3มาเดี๋ยวเราจะมา ขอเขียนในชุดเพิ่มนิดนึงนะคะ เนาะ ชุดเพิ่มของแอดนะคะแอดจะขอเขียนเพิ่มนิดนึงนะคะ มา แอดจะขอเพิ่มกันอยู่ที่63 6 7 9 0 4 6 4 3อ่ะทำไมแอดถึงเลือกอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เนาะ อีกหนึ่งตัวนะคะ71นะคะ จริงๆแอดชอบอยู่นะ ที่72นะคะ เนาะเพิ่มได้ไหม เพิ่มตัวนี้นะคะ เนาะแอดชอบยังไงไม่รู้นะคะ72อ่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ติดศูนย์ไว้นิดนึงเนาะ มาเราจะเล่นตัวนี้กัน แอดขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ พิเศษนะคะเราจะเล่นกันอยู่ที่6นะคะ ปากกาสีนั่นหาย ตัวเด่นจะเป็นสีเหลืองนะคะ แอดจะลองกันที่7นะคะ7ไม่มีเนาะ7ไม่ติดในนี้นะคะ แอดขอที่5นะกันเนาะ เดี๋ยว5 6 7มันจะ5อะไรนะมา5ในนี้ไม่มีนะคะเดี๋ยว แต่มันต้องมาแน่ๆเนาะ อ่ะขอที่7นะคะ ขออภัยคิดสับไปสับมา <laughs> มันเลือกไม่ถูกนะมันชอบนะคะเนี่ย มันสูตรมันแบบนั่นมากนะคะ มา เราในชุดนี้นะคะจะเลือกกันอยู่ที่สาย2นะคะ ลอง1นะคะ ลองนี่จะเป็นสีชมพูนะ เด่นจะสีเหลืองนะคะ อ่ะมาในชุดนี้นะคะ2นะคะ ลอง4นะคะ นี่นะจะเป็นในชุดนี้นะ ตกขอบขอโทษนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในชุดคู่นะคะ แอดคงไม่ขอเพิ่มเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่าแอด ขอเพิ่มไปหมดแล้วเนาะ มาในชุดคู่นะคะแอดจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เนาะเปลี่ยนสีไปตามนั่นหน่อยนึงนะคะ ชุดนี้นะแอดจะเลือกกันอยู่ที่91 92อ่ะ สเต็ปเดิมของเรานะคะ กันไว้เนาะ อ่ะจะไม่ติ๊กสีนะคะ เพราะว่า กันไว้เขาเรียกว่าอะไรนะแท็บนะคะแท็บไว้ อ่ะ แล้วก็เลือกกันอยู่ที่72 63เดี๋ยวนะเพื่อนๆขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะ มีลางสังหรณ์เนาะ อ่ะนี่นะคะ61 46เดี๋ยวกี่ชุดละ71 4 3 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุดนะคะ แอดเลือกไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่า มันจะเยอะแล้วนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบนอกเหนือจากแอดได้นะคะ เนาะ ชอบเกินกันได้นะแอดในใจแอดก็ชอบเยอะอยู่นะคะแต่ว่า ถ้าอยากให้แอดชอบนะแอดชอบตัวนี้นะคะ 6 1 7 2 6 3 1 9 2 9 4 6นะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 ชุดเนาะแอดชอบอย่างนี้นะคะ ที่ติ๊กหางไว้เพราะว่า แอดจะเน้นเอาไว้ของแอดนะคะแอดจะจำไว้ว่าแอดชอบตัวไหนไว้นะคะ แล้วเวลาผลมันออกมาเราจะมาเทียบกันว่า ตัวที่แอดติ๊กไว้กับตัวที่แอด ไม่ได้ระบายสีไว้ตัวไหนมันจะเข้ากันนะคะ เนาะแต่แอดคิดว่า มันมาในโซนนี้แน่ๆนะ เยอะตัวจริงเลยนะคะ มันต้องเยอะนะคะเพราะว่ามัน3นอยนะคะเพื่อนๆ อยู่ในชุดเดียวนะคะมันไม่ได้แค่ นอยเดียวนะคะอันนี้แอดลงเลขตัวนี้ไว้เผื่อ มันเข้า3ชุดนะคะ ก็เหมือนตกละชุดละ มันมีทั้งหมด2 4 6 7ก็ตกชุดละ2ตัวหรือ3ตัวนะคะต่อเคสนะคะก็คือ พิเศษประมาณ2ตัว ปกติ2ตัว VIP 3ตัวประมาณนี้นะคะเหมือนคละกันไปนะคะ ที่มันลงเยอะตรงนี้เพราะว่า มันในตัวเลขเนี่ยมันสามารถกระโดดไปได้ที่พิเศษปกติและ VIP เนาะ อ่ะอย่างเมื่อวานนะคะแอดเลือกที่62เขียนไว้แต่ไม่ได้เลือกนะคะ ไปกระโดดเข้าที่ VIP เห็นไหมคะ และ4774แอดกันไว้เมื่อวานบอกให้เพื่อนๆกันไว้ ไปกระโดดเข้าที่ปกตินะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ แอดถึงให้เพื่อนๆกันที่39ไว้นะคะเพราะว่าเผื่อ เพราะว่า สังเกตดู มันสามารถวนไปวนมาวนไปวนมาในชุดนี้มันสามารถพิสดารได้นะคะก็เรียกว่า นะคะพิสดารนะคะ ฮานอยนี้มักจะพิสดารเสมอ ทำให้เราคาดไม่ถึงอ่ะ ก็จะลาคลิปนี้กันไปเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงจะรอกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละเนาะ อ่ะเสียงก็ไม่ค่อยดีนะคะก็ขออภัยนะคะ ออกแอบแหบหน่อยเป็นเหมือนเป็นหวัดยังไงไม่รู้นะคะ ลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์นะ เนาะแอดก็ดีใจนะคะที่มีคนคอมเมนต์พูดคุยเหมือนมีการรับชมและมีการ แสดงความคิดเห็นว่าชอบในคลิปนี้นะอะไรเงี้ยนะคะ แอดก็ดีใจนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดนะคะแอดก็จะได้มีแรงในการทำสูตรนะคะ ขอขอบคุณค่ะ